อร่อยไหม อร่อยไหม หืมชอบไหม
เบบี้
ชอบจี เกลืออะไรที่กินเกลือฮิมาลายันเนาะ ใช่ไหม
เออ ไป
ใช่สิ คิดถึงป้าจอยไหม คิดถึงป้าจอยไหม
ดี
ถึงดิ รักป้าจอยไหม
ใจใจ
รักจอยอ๋อรักจอยเลยโอ้ ป้าจอย ป้า
ป๋า
จอย
ไป
ป้าจอย ป้าจอย ป้าจอย
แต่
ป้าจอย